ก็สวัสดี ครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องข้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวดูเที่ยวชม วัดป่าพ่อแม่พี่น้องวัดป่าที่เป็นธรรมชาติที่มีความสวยงามมีต้นไม้ใหญ่ อยู่แล้วก็มีแม่น้ำ ที่ใหญ่หรือว่า เป็นบึงเนาะเอ่อเป็นบึงเรียกว่า บึงกุดทิงเนาะ กุดทิง เป็นบึงที่มีความกว้างใหญ่อีหลีพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งไปแล้วก็มีความ น่ากลัว อันนี้เราก็สิมาเบิ่งอ่าบรรณศาลาหรือโบสถ์ไว้ซึ่งองค์สถูปรูปพระปฏิมาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนเราสิอ่าย่างไปเบิ่งสถานที่วัด แห่งนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันเป็น วัดป่าพ่อแม่พี่น้องสายพระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเนาะก็เป็นวัดสาขาของหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์นะครับหลวงปู่ทองพูนสิริกาโมนะครับอันนี้ก็คือภายใน โบสถ์นะภายในโบสถ์ วัดสามัคคีนะครับวัดสันติสามัคคี ก็ยังสร้างบ่แล้วเสร็จนะครับ เพราะภายในสร้างแล้วแต่ภายในภายนอกยัง บ่แล้วยังเหลืออีกเยอะแยะมากมายนะครับหรือว่ารอศรัทธาจากผู้คนก็ บ่ทราบได้นะครับภายใน โบสถ์นี้นะก็จะพบเจอองค์สถูปรูปพระปฏิมาพระพุทธรูปปางนั่งขัดสมาธิเพชรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับองค์หลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์ก็คือหลวงปู่จวนกุลเชฏโฐเนาะกับหลวงปู่ทองพูนสิริกาโมนั่นเพิ่นเป็นสหธรรมิกะซึ่งกันและกันเนาะเพิ่นก็ได้อยู่ภูทอกแล้วบัดนี้หลวงปู่จวนกุลเชฏโฐนั้นเพิ่นสิมักเทศเกี่ยวกับเรื่องราวของอ่าเรื่อง นั่งขัดสมาธิเพชรแบบอริยมรรคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกพระพุทธรูปที่มีความสวยงามพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าองค์หลวงปู่ทองพูนเนาะสาขาของหลวงปู่ทองพูนเพราะหลวงปู่ทองพูนสิริกาโมนั่นเพิ่นก็เคยอยู่นำกันกับหลวงปู่จวนเนาะนี่ก็เลยมีพระพุทธรูปปางนั่งขัดสมาธิเพชรนั่นเองแล้วก็สิมีองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลองที่มีความสวยสดและงดงามพ่อแม่พี่น้องอยู่จุดตรงกลางก็สิเป็นองค์พระพุทธรูปปางนาคปกเนาะเป็นพุทธรูป ปางนาคปกพญามุจรินนาคราชอันเป็นพญานาคราชเจ็ดเศียรนั่นเองพ่อแม่พี่น้องก็บ่มีอีหยังสิเว้าหลายใหญ่ห่างในคลิปวิดีโอนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวข่อยสิพาพวกเจ้าไปเบิ่ง ทาง หน้าเพราะว่า มีเพิ่นบอกว่ามีรูปปั้นของพญานาคราชสองตนที่มีความสวยงามพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวข่อยสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งเนาะว่าสิมีความงดงามจังใดกับพญานาคราชที่อยู่น้ำ กุดทิง ก็เป็นพระวัดป่าสายพระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยู่ ตำบล โนนสมบูรณ์ อำเภอ เมืองจังหวัดบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนั่นเองพ่อแม่พี่น้องวัดนี่ เดี๋ยวเฮามาพากันไปเบิ่งองค์พญานาคราชเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าอยู่วัด ป่าแห่งนี้ เพิ่นปั้นพญานาคราชไว้สองตนพ่อแม่พี่น้องปะเฮาก็ได้มาถึง น้ำกุดทิงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอยู่ทางหน้าน้ำก็สิเป็นรูปหล่อหรือรูปเหมือนของพระศรีอาริยะเมตไตรโยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่อยู่ด้านซ้ายมือข่อยเมื่อกี้นี่ก็สิเป็นรูปปั้นของพระญานาคราชสีทองเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิมีรูปปั้นพระญานาคราชสีเขียวนั่นเอง อยู่ ขวามือข่อย รูปปั้นพญานาคสีเขียวนี่ก็สิกล่าวถึงปู่ศรีสุทโธนาคราชนั่นเองพ่อแม่พี่น้องและก็อยู่ทางซ้ายมือข่อยนั่นก็สิเป็นรูปหล่อหรือรูปเหมือนของพระญาสุวรรณ นาคราชนั่นเองอ่าและก็สิเป็นรูปหล่อของพระศรีอาริยะเมตไตรโยผู้ที่สิลงมาตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ในอนาคตกาลเบื้องหน้า นั่นเองพ่อแม่พี่น้องและก็กล่าวว่าพญาศรีสุทโธนาคราชเนาะและก็พญาสุวรรณ นาคราชนี่ก็มีเรื่องเล่าและก็ตำนาน ที่เกี่ยวมา หลายตำนานพ่อแม่พี่น้องตำนานหนึ่งก็กล่าวว่าเป็นเรื่องราวของ พญานาค ตำนานเกี่ยว กับ ทางฝั่งลาวเนาะที่กล่าวถึงพญานาคราชทั้งสองตนเนาะมีธนมูลนาคราชกับ พิญชโยนก กวิตินนาคราชนั่นเองพ่อแม่พี่น้องซึ่งตำนานนั้นนี่มันก็ ผู้คนก็ออกมาเว้า หลาย คนเนาะแล้วก็เอาออกมาเว้าเป็นหลายเรื่องแล้วก็หลายตำนานทำให้เกิดความสับสนอลหม่านไปเบิดพ่อแม่พี่น้องข้อยก็จับต้นสายปลายเหตุจนบ่ถูกเนาะก็ได้รวบรวมข้อมูลมาอ่าได้ หลายมื้อพ่อแม่พี่น้องที่ว่าบ่ได้ลงนี่คือข้อยไปหาข้อมูลมาหั้นนะ ฟังมานำแหน่ฟังในหมู่ที่เพิ่นเอาลงใน YouTube นี้นำแหน่แล้วก็ไปหาศึกษา มานำแหน่เนาะแต่พอไปศึกษาไปศึกษามาพ่อแม่พี่น้อง ตำนานเกี่ยวกับพญานาคที่อุลังคะนิทานหรืออุลังคธาตุนี่เกี่ยวกับองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์นี่มันเป็นตำนานเดียวกันพ่อแม่พี่น้องตำนานฝั่งลาวกับฝั่งไทยนี่แต่ว่าฝั่งลาวหั่นกล่าวถึงพญานาคที่มีนามว่าธนมูลนาคราชและกับ พญา พินชโยนกวิติน นาคราชเนาะเป็นตำนานเดียวกันพ่อแม่พี่น้อง อันที่ว่าที่จะบ่ทำให้ สับสนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาดูมาชมความสวยงามของพญานาคราชที่วัดสันติสามัคคีแห่งนี้เนาะบ้านคำผุพ่อแม่พี่น้องก็เป็นพญานาคสีทองกับสีเขียวสีเขียวนั่นก็กล่าวถึง พญาศรีสุทโธนาคราช นั่นเองนี่พ่อแม่พี่น้องโอ้งามพ่อแม่พี่น้องติด แบบใส่กระจกเลยคันมองไปทางหน้าเฮาก็สิเห็นน้ำกุดทิง ที่เป็น น้ำที่โอ้ใหญ่เป็นบึงใหญ่พ่อแม่พี่น้องเป็นบึงที่กว้างใหญ่แล้วก็ มีความน่ากลัวเพราะว่าผู้คนกล่าวว่าอ่า บ่มีผู้ใดสิกล้าลงไป หา หาปลาเพราะว่าเป็น เขตน้ำที่หวงห้ามคล้ายๆเพิ่นรักษาพันธุ์สัตว์ ป่าแล้วก็พันธุ์สัตว์น้ำนั่นเองอนุรักษ์ไว้จะเห็นนกหลายชนิดนะพ่อแม่พี่น้องถ้าเขามาในเขตบริเวณสันติสามัคคีแห่งนี้ อันนี้ก็คือรูปหล่อหรือรูปเหมือนของพญาศรีสุทโธนาคราชพ่อแม่พี่น้องอันเป็นพญานาคราชห้าเศียรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่า อันนี้ก็อยู่ด้านขวามือของข้อยอยู่ด้านซ้ายมือข้อยนั้นเป็นพญาสุวรรณนาคราชที่ได้เบิ่งมาแล้วแล้วก็ครูบาอาจารย์ วัด สันติ สามัคคีแห่งนี้ก็บ่ค่อยเห็นมีวัด พระป่า สายกรรมฐานสิสร้างพญานาคราชปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ได้มาดู มาชมวัดป่าสันติ สามัคคีแห่งนี้เพิ่นก็ได้สร้างรูปหล่อหรือรูปเหมือนของพระญาศรีสุทโธนาคราช ซึ่งพญาศรีสุทโธทนาคราชที่มีรูปกายสีเขียวนี่เองพ่อแม่พี่น้องที่ปรากฏใน บทตำนานที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะหลวงปู่ชอบฐานอนัสโมเนาะพระอรหันตเจ้าแห่งวังสะพุงเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้ กล่าวเอาไว้ว่าพญาศรีสุทโธนาคราชนี่ได้แสดงตนให้เพิ่นเห็น พญาศรีสุทโธนาคราชได้แสดงตนให้เพิ่นเห็นว่าเป็นพระราชาแห่งนาคราช ทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องที่ ปกปัก รักษาในเขตบริเวณ สามประเทศเนาะก็มีประเทศไทย ประเทศลาวและก็ กัมพูชา ณเขตนี้พญาศรีสุทโธทนาคราชนี่สิเป็นผู้ดูแลและก็ปกปักรักษาไว้ณหน้าน้ำ จุดที่เมืองไทยนี่เองพ่อแม่พี่น้องและพ่อแม่ครู อาจารย์เนาะ หลวงปู่ชอบฐานสโมเพิ่นก็ยังกล่าวไว้อีกว่าพญาศรีสุทโธนาคราชนี่ เป็นพญานาคอยู่ในตระกูลวิรูปักษ์นะ แล้วพ่อแม่ครูอาจารย์เนาะหลวงปู่ชอบฐานนสโมก็ได้กล่าวเอาไว้อีกว่าพญาศรีสุทโธนาคราชนั่นก็ได้ปรารถนาโพธิสัตว์เนาะอีก องค์หนึ่งในการสร้างบารมีในการตรัสรู้ธรรมเป็น องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในปลายภัตตารกัปทางหน้านั่นเองพ่อแม่พี่น้องนี่ก็คือพญาศรีสุทโธนาคราชนะที่มีเรื่องราวที่สลับ ซับซ้อนตั้งแต่ปฐมบรมกัปบ่ว่า กี่ชาติกี่ภพกี่ชาติมาแล้วเนาะตั้งแต่ศาสนาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ายังบ่ได้อุบัติบังเกิดขึ้นพู้นพ่อแม่พี่น้องก็ได้กล่าวว่ายังบ่มีศาสนาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังบ่ได้อุบัติบังเกิดขึ้นเนาะก็สิเป็นศาสนาของพระปัจเจก พุทธเจ้านั่นเองพ่อแม่พี่น้องที่ได้อุบัติบังเกิดขึ้นในโลกและก็สิมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับพญานาคราชนี่เองที่ผู้คนได้เอามาเล่า กันเนาะ แล้วก็พญาศรีสุทโธทนาคราชนี่เพิ่นก็ปรารถนา พุทธภูมิหมายเป็นองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ หลวงปู่ชอบฐานสโมเพิ่นได้กล่าวเอาไว้ว่าเรื่องผีจ้างหนังที่คำชะโนดเนาะอยู่บ้านดุงนะเพิ่นบอกว่า หลังจากที่ข่าวได้ออกไปแล้วนะครับมีคนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องคนที่ว่าไปฉายหนังอยู่ คำชะโนด พ่อแม่พี่น้องได้มา นิมนต์หลวงปู่ชอบเนาะเขาเจ้าก็ได้ไป รับหลวงปู่ชอบอยู่สนามบินอุดรธานีมาฉันภัตตาหารเช้าที่บ้านแจ่มจันทร์ภาพยนตร์นั่นเองแล้วก็ คนที่ถูก ผีจ้างหนังไปนี่ มันก็เป็นข่าวล่ำลือ โอ้นานพ่อแม่พี่น้องเป็นเป็นเรื่องเล่าที่โด่งดัง มากในสมัย นั่น หลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ชอบฐานสโมเพิ่นเลยบอกว่า บ่แม่นผีจ้างหนังพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าพญาศรีสุทโธนาคราชนั่น ต้องการสื่อบางสิ่งบางอย่างให้มนุษย์เราได้รู้ จึงมีเหตุ นี้เกิดขึ้นเรื่องผีจ้างหนังนี่ กับตาลปัตรไปเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่หลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ชอบฐานสโมเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็อ่าบ่บ่เว้าอีหยังเว้าบ่เว้าอีหยังหลายนะก็คือว่าให้บันทึกนี้ที่หลวงปู่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ชอบฐานสโมนี่เพิ่นได้ไปฉันภัตตาหารเช้าอยู่บ้านแจ่มจันทร์ภาพยนตร์เนาะเพิ่นก็ให้บันทึกเอาไว้ ใน ในหนังสือของบันทึกแจ่มจันทร์ภาพยนตร์หรือผีจ้างหนังนั่นเองพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เมตตาก็สิมีเรื่องเล่า หลายๆอย่างที่เจ้าของ สายหนังแจ่มจันทร์ภาพยนตร์เนาะเพิ่นได้รับฟังจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์คือหลวงปู่ชอบฐานนะสโมเนาะพ่อแม่พี่น้องพระอรหันต์นี่พ่อแม่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้เพิ่นก็คือสิบอกอีหยังหลายสิ่งหลายอย่างกับ คนที่ ไปฉายหนังที่คำชะโนดนั่นเองฉะนั้นจึงไปหาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องไปหาอ่านเบิ่งว่าหลวงปู่ครูบาอาจารย์นี่เพิ่นได้เว้าอีหยังแน่นะต้องไปสอบถาม ไปสอบถามเบิ่งว่าคนไปฉายหนังนี่ที่หลวงปู่เพิ่นเทศน์นี่ อ่าเพิ่นได้เพิ่นเว้าอีหยังนำแน่แต่อย่างน้อยพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้รับรู้แล้วว่า หลวงปู่ชอบฐานสโมนี่เพิ่นบอกว่าพญาศรีสุทโธนาคราชนี่เป็นพระโพธิสัตว์ องค์หนึ่ง ที่มีผู้คนเนาะมี คนไปดีดกีตาร์ ขอพรปู่ศรีสุทโธนาคราชอยู่ คำชะโนดเนาะอยู่บ้านดุงเนาะ ขอพรเพิ่นก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ เป็นผลสำเร็จ แก่สมความมุ่งมาดปรารถนากับผู้คนที่ไปขอนั่นเองรู้สึกว่า ผู้ที่ไปดีดกีตาร์ ให้พญาศรีสุทโธนาคราชฟังนะเนาะพ่อแม่พี่น้องนะก็รู้สึกว่าที่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังเพราะว่า พระโพธิสัตว์นี่คำว่าโพธิสัตว์นี่เนาะเพิ่นสร้างบารมีนี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นประทานให้เบิดทุกอย่างเด้ พระโพธิสัตว์นี่ใจของพระโพธิสัตว์นี่ ก็เห็นบ่พระเวสสันดรชาดกเนาะพระเวสสันดรท่านแม้กระทั่งลูกแม้กระทั่งเมีย <laughs> ปานนั้นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ยังบ่บรรลุถึงซึ่งพระอรหันตผลหรือ สำเร็จเป็น พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเนาะขนาดนั้นในพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็พญาศรีสุทโธนาคราชนี่เพิ่นก็ปรารถนาพุทธภูมิและอย่างหน่อยเฮาก็ได้รู้แล้วว่าครูบาอาจารย์เพิ่นได้เว้าออกมาแล้วเนาะว่าพญาศรีสุทโธได้ปรารถนาพุทธภูมิเดียวเฮาก็ไปหาเบิ่งไปเจาะเบิ่งข้อมูลลึกๆว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิเว้าอิหยังมาแหน่เพราะว่าพระอรหันต์นี่ เพิ่นบ่มีขี้ตั๋วดอกพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เพิ่น เบิ่งด้วย จักษุญาณเนาะมีหูทิพตาทิพย์นี่ครูบาอาจารย์มันก็เห็น ถึงนั้นเพิ่นสิรู้หลายแต่เพิ่นหนักสิ ให้ เว้ากับเจ้าของไปสายหนังพู้นแหละ จั่งสิรู้จักหลาย อันนี้เฮาก็ได้มา ดูมาชมเนาะในคลิปวิดีโอของพญาศรีสุทโธนาคราชที่ น้ำกุดทิงอันมีรูปปั้นหรือรูปหล่อเนาะขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัม พุทธเจ้าก็คือ องค์พระพุทธรูปทรงเครื่องแบบกษัตริย์พ่อแม่พี่น้องที่เป็นรูปเหมือนของพระศรีอาริยะเมตไตรโยก็คือผู้ที่จะลงมาตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาลเบื้องหน้า นั่นเองนี่ก็เลยสร้างรูปหล่อหรือรูปเหมือนของปู่ศรีสุทโธนาคราชเอาไว้เนาะอันเป็นสัญลักษณ์ของพระโพธิสัตว์เจ้า นั่นเองพ่อแม่พี่น้องแล้วด้านข้างนั้นก็สิมีหอพระอุปคุตเนาะพ่อแม่พี่น้องข่อยบ่ได้ถ่ายให้พวกเจ้าได้เบิ่งนี่ก็สิเป็นรูปหล่อหรือรูปเหมือนของพระศรีอริยะเมตไตรโยนั่นเอง นี่พ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นองค์พระศรีอาริยะเมตไตรโยทรงเครื่องแบบกษัตริย์เนาะมีใส่ สดาเนาะใส่สดาใส่สดามงกุฎประดับเกศและก็ใส่สร้อยสังวาลนะนี่ก็มีกำไลข้อแขนข้อมือก็คือลักษณะขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่มีความสวยสดและงดงามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ที่จะลงมาตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อโปรดสัตวโลกทั้งหลายให้เข้าสู่มรรคผลพระนิพพานในอนาคตกาลเบื้องหน้านั่นเองนี่ก็คือความสวยงามพ่อแม่พี่น้องทางหน้านั่นก็สิเป็นน้ำกุดทิงที่มีความน่ากลัวพ่อแม่พี่น้องเป็นน้ำที่บึงที่กว้างใหญ่มากใหญ่กว่าบึงโขงหลงอีกพ่อแม่พี่น้องที่ข้อยได้สังเกตมาเนาะใต้ฐานนี่ก็สิเป็น เป็นเป็นฐานดอกบัวที่มีความสวยงามพ่อแม่พี่น้องเป็นปางสมาธิ ลาภเนาะเป็นพระพุทธรูปปางสะดุ้งมารหรือปางมารวิชัย นั่นเองอันนี้ก็คือพระศรีอาริยะเมตไตรโยที่มีรูปกายสีขาวเนาะสีขาวผสม สีทองก็คือเครื่องประดับในรูปกายของพระศรีอริยะเมตไตรโย นั่นเอง อันนี้เราก็ได้มาเห็นความสวยงามของ วัดสันติสามัคคีเนาะซึ่งเป็นวัดป่าสายพระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตและก็มาแยกสาขาอีกที่หนึ่งก็คือสาขา วัดสามัคคีอุปถัมภ์ภูกระแตจังหวัดบึงกาฬเนาะอันเป็นวัดของหลวงปู่พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ทองพูนสิริกาโมเนี่ยก็คือเป็นสาขา ของวัด ภูกระแตเนาะของหลวงปู่ทองพูนนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้มาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกระแดกะยังมีต่อพ่อแม่พี่น้องข้อยก็สิเอามาเว้าสู่กันฟังอีกเนาะเกี่ยวกับเรื่องพญาศรีสุทโธนาคราชเดี๋ยวข้อยไปค้นหาเบิ่งซะก่อนพ่อแม่พี่น้องมันสิบ่ละเอียดนั่นนะเพราะว่าคนเอาลงไปก็ได้เว้าหลายเรื่องเกี่ยวกับหลายตำนานทำให้ข้อยสับสนเนาะข้อยก็งง งงในเรื่องราวของพญาศรีสุทโธนาคราชนี่เอง ก็มาถึงคลิปวิดีโอวินาทีสุดท้ายนี้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องจังใดถ้าข้อยผิดพลาดประการใดในคำเว้าคำจาข้อยก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณสถานที่แห่งนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องได้รวมไปถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เขามาดูมาชมในคลิปวิดีโอ นี่ถ้าผมหรือข้าน้อยได้ผิดพลาดประการใดต่อพ่อแม่ครูอาจารย์เนาะ ก็ขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์อดทนให้ อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม ต่อกันเนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ผมก็ขอสมาลาโทษพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไว้ ณ สถานที่แห่งนี้ณวัด อันสันติ สามัคคี แห่งนี้กะบ่มีอีหยังสิเว้าหลายยายห่างในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณที่เขามารับดูรับชมในคลิปวิดีโอ นี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับ